สวัสดีครับพี่น้องพ้อกับยิ่งเจริญฟาร์มมือเก่าครับมื้อนี้สิมีสาระครับมาดำรงชีวิตหาอยู่หากินครับตามวิถีอีสานบ้านเฮาครับผม มื้อนี้มีนักแสดงพร้อมครับพระเอกใหญ่สองคนครับผมมาทำการหว่านแหครับพี่น้องจับตาเบิ่งนำกันครับแจขึ้นมานี่บักลำโลอยู่สองสามโตขึ้นครับผม
ของ
หนักหนักแหเป็นโล
ครับผมเบิ่งเบิ่งนำกันพี่น้องใหญ่อีหลีครับปลาห้วยมื้อนี้ใหญ่อีหลี
ของสะดุ้ง
ครับผม
อายเพิ่นบ่ฟ้าวขึ้นมาเด้อตัวใหญ่
อันนี้เขา เอาเอาขึ้นเอาขึ้นเลย
เอาเอาแห
เอาขึ้นโคกเลย เออเอานี่ขึ้นโคก
ผมเบิ่งนำกันครับเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องน้ำน้ำมันลดลงครับผม
ของไผ่ ของหลวงเขาเนี่ย ตัวว่างรถอีกทีนั่น
ด่างหนึ่งเอาขึ้นมาแล้วครับผม ด่างนี้กำลังที่เอาขึ้นครับ เบิ่งนำกันครับโอ้ปลาขึ้นหอดจอมครับพี่น้อง
ๆโอ้ยพ่อก็ยังแหขาด
เออมันมันมันพี่น้องของแท้เลยมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขาดแหขาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขาวจนพูนเต็มแหเลยพี่น้อง
เต็มแหเลยเดี๋ยวถือ
ก็คือหยังเสียงแหติ
เดี๋ยว อุ้มเดี๋ยวเดี๋ยว
ของแท้เลยพี่น้องมันมันครับผม หวยบ้านขวาวเฮานี่แหละ
เอาอุ้มขึ้นมาแล้วจ้า
พี่น้องทางไกลทางไกลครับทางกรุงเทพกรุงไทยครับเบิ่งแล้วคิดฮอดบ้านครับผม เออวิถีอีสานบ้านเฮาครับแก่ขึ้นมาครับซ้ำเลี้ยงไว้ครับปลา ปลาธรรมชาติได้ครับนี่ เออ บ่ต่ำก็หาร้อยโลครับ
มาพี่มาพี่มาพี่
โอ้นี่ละ
เออ เห็นครับพี่น้องเห็นนำกันครับผลโดดออกก็มีครับหลายคักหลายแน่
เอากระมังมาแล้ว
สั่นลงมา
วิธีอีสานบ้านเฮาหากินง่ายครับผมอยากกินปลาหว่านแหได้กินโลดครับ ไม่ต้องเข้าห้าง ครับเต็มกะละมังครับผม
โอ้ยบ่ได้เอาคู่มาสาดน้ำเนาะ
โอ้หลายคักครับ ปลาหลายครับปลาหลาย ซ้ำเลี้ยงไว้ครับผม
สาดน้ำบ่เลย
บ่ต้องสาดอก
อย่าอาบดิ บ่ต้อง เขาสั่นปัวปัวเอาเลย
<laughs> อีสานบ้านเฮาหากินง่ายๆเลยครับ อยากกินปลาก็ว่านแหก็ได้กินแล้วครับข้างหม้อไว้เลยเพิ่นว่า อันนี้คือสิแม่นก้อยเนาะปลาจั่งซี้เนาะ
แม่น
ตัดพูดได้
เอ้ยบัดทีนี้ก้อยขึ้นดีๆเราสี่สิบเบรกหนึ่งดึกลงก่อนบัดทีนี้ อาหารอีสานบ้านเฮา
ตาเหลืองมารอเลยเจ้
แกปากจับจับ กินแล้วกินอีก
จับระวังเด้อ ตัวนี้คือพูดถึงตัวใหญ่วะ
ตัวหน่อยก็เอาไป
อืมไปแล้วของแท้
แล้วผู้ลูกพ่อเขากินเลย
นะครับมีซูเนียลปลาครับปลาตองปลาขาวปลากระเงี้ยง
ยังเงี้ยก็ออกน้ำเนี้ยอย่าเสียออกตัวปลาเลย
เอาเอาออกทีละอย่าง เนี่ยมาไก่ตัวเด้อฝน
หลายคักหลายคักครับปลาบ้านเฮาหลายคัก
แง่มึงตัวบงหูกันว่ามันปลากระแง่งทีละ
ระวังเด้อ
กู
เล่าแล้วว่าต้องถามดอก
กูกูเป่าให้เดียว
อย่าไปบอกอย่างอย่างนั้นอย่าไปบอกเรื่องนั้น
กูให้กูสิให้พุ่นเด้มึงมึงก็โดนเติบพอสมควรอยู่ตัว
ไหลครับพี่น้อง ปลดไฟกันเลยบาทเท่นี่เต็มกะละมังครับ
เป่าออกมา
วานบาทเดียวเลยครับนี่
เอ๊ะ
ไหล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 
ดึงแห้งดึงมาพี่แม่
นี่มันเงี้ยงใจเจ้า
ปล่อยไป บ่ไปโดนใจลูกของเต่าเบิดเลย
บาทที่นี่ผมสิกินดิบให้เบิ่งได้ครับบาทที่นี่ กินดิบแล้วได้พี่น้อง
โอ้ไรนี่เนาะ
เว้าเรียน เว้าเรียนซื่อๆดอกครับขอบคุณหลายๆครับทุกการรับชมครับ
นี่เอาไว้ได้